สวัสดีครับ ตอนเช้าวันนี้เรามีเมนูกับแกล้มไว้เผื่อตอนเย็น นั่นก็คือหมูมะนาว วัตถุดิบที่ใช้นะครับ คะน้าต้นใหญ่ๆเราจะใช้ก้านมัน เนี่ยนะต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ เราก็จะปอกเอาตะแกนมันนะ มันจะได้กรอบๆวัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นพวกตะไคร้ผักชีตะไคร้นะครับ แล้วก็พริกขี้หนู 20 บาทเยอะแยะเลยเห็นไหมตลาดคะน้านี่กับขายยังไงเนี่ย20 บาทกี่ต้น4ต้นต้นละ5 บาทต้นละ5 บาทแล้วก็หมูสันใน
ซื้อของมาเมื่อเช้า ไม่เอาจะไปตามน้ำพริกก็บอกว่าอยู่นี่
เป็นสันในนะแล้วก็มาสไลด์ให้บางๆแล้วเราก็จะไปลวกแต่หมูนี้ต้องสุกนะต้องทำสุกนะมะเขือเทศผักชีไปเรื่อยแล้วก็ตะไคร้เราต้องปอกออกเสี้ยนออกให้หมดเลยนะไม่งั้นมันจะเป็นเสี้ยนแข็งกินไม่ได้ก็จะหั่นแบบนี้นะครับเพื่อที่เวลาลวกแล้วมันก็มาน็อกน้ำเย็นมันจะได้กรอบๆเราจะไม่หั่นเป็นชิ้นหนานะเดี๋ยวมันจะไม่กรอบแล้วมันก็จะไม่สุกมันก็จะเหม็นเขียวแต่จะไม่ให้สุกมากพอประมาณ เราก็จะมาต้มน้ำกันนะครับ น้ำที่เราต้มน้ำเปล่านะแต่ว่ามีทริคนิดนึง เราใส่น้ำมันพืชลอยลงไป เพื่อที่จะให้มันเคลือบ ต้นและใบคะน้านะยอดคะน้านะมันจะได้ เขียว ไม่ซีดไม่สลด ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็หั่นไป
โลกว่าเอ้ยครึ่งโล
ครึ่งโลนะหมูเราใช้ครึ่งโล คะน้าประมาณ 4-5 ต้นนะแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะ ครึ่งโลนี้70 บาทนะโล140เป็นเนื้อสัน เราก็เอาใบลงไปลวกก่อนนะ ช่วงจะเป็นยอดนะ น้ำมันมันก็จะเคลือบผิวใบคะน้าขึ้นมานะ พอเราเห็นว่ามันผักเริ่มสลดแล้วนะ เราก็จะเอาขึ้นมาน็อกน้ำแข็ง ประมาณนี้นะ แล้วผักเราก็จะเขียวหรืออีกคลิกหนึ่งเราเติมน้ำตาลก็ได้นะใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย เราก็จะโบ๊ะลงไปอย่างนี้ เอาน้ำแข็งกบมาเลยทีนี้ละกรอบแน่นอน เสร็จแล้วเราก็ใส่ก้านนะครับ เราจะใช้เวลาประมาณ1 นาทีกว่าๆนะ เพื่อที่จะลวกน้ำเดือดๆนะ น้ำร้อนน้ำเดือดอะ ลวกประมาณนี้เลย ประมาณ1 นาทีจับเวลาไปเลย เทคนิคการลวกก้านคะน้านะ มันสุกไปก็ไม่ดีนะมันก็จะไม่กรอบเลย แต่ถ้ามันไม่สุกมันก็จะเหม็นเขียวนะมันต้องพอดีนะ กะเวลาสัก1 นาที 30 วิ แต่เพื่อความรวดเร็วนะในคลิปผมก็จะตัดบางส่วนออกนะมันก็จะได้ไม่นานเกินไปนะทุกคน ได้เวลาแล้วนะ1 นาทีนิดๆ สีก็จะประมาณนี้นะ <coughs> เราดู texture มันก็ได้นะว่า แต่มันดูยากนะ texture มันอะ จะเคาะอะไรกันนักหนาเนี่ยเฮ้ย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นหมูเราก็จะลวกหมู หมูนี่เรา ไม่ได้ฟิตนะเพราะถ้าเป็นหมูฟิตมันจะ โอ้ยจะเคาะกันอย่างไรเนี่ย ไม่ทำกับข้าวก็ไม่เคาะเนาะ ถ้าเป็นหมูฟิตมันจะเนื้อมันจะไม่นุ่มนะ ต้องเป็นหมูสดซื้อมาใหม่ๆเลยนะ ทุกคน ถ้าเราไม่พากมันก็ไม่เคาะนะ มันอยากมีเรื่องนะเนี่ย อันเนี้ยก็ประมาณ1 นาทีเหมือนกันนะไม่เราจะไม่ให้มันสุกจนเกินไปนะ แต่มันต้องสุกนะ เข้าใจไหมนั่นแหละประมาณนั้นอะ เราดูสีเอาก็ได้นะเอาให้เลือดแห้งอ่ะ เนี่ย จะคออีกนานไหม ทุกคนนี้ไม่ใช่เสียงเคาะตะหลิวนะ เราก็เอามาสลัดน้ำไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะสุกขึ้นเรื่อยๆนะเพราะในตัวมันร้อนอยู่แล้วนะ นี่นะประมาณนี้ แล้วเนื้อที่ได้ก็จะนุ่ม เราก็จะเอาไปพักไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกัน ขั้นตอนนี้สำคัญ อร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้แหละ น้ำยำเราใส่อะไรบ้าง กระเทียม
ตาลน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวกับน้ำปลา
น้ำตาล มะพร้าว เคี่ยวกับน้ำปลา น้ำตาลกี่ช้อน
น้ำตาล2 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
น้ำปลา1
น้ำปลา1
เคี่ยว
เคี่ยวพอเดือด แล้วก็
เสร็จแล้วก็พักเย็นใส่มะนาวใส่พริกใส่กระเทียม
พักเย็นใส่มะนาว ใส่พริกใส่กระเทียม ใส่กระเจียวเทียมเอ้ยใส่กระเทียมเทียมเฮ้ยใส่กระเทียม แล้วเราก็ซอยกระเทียมสดใส่ เราจะได้ประมาณนี้ เราเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลาเนี่ยเราต้องปล่อยให้เย็นก่อนนะ แล้วถึงจะมาบีบมะนาวใส่ทีหลังนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เสร็จแล้วพอกินเราก็ค่อยเอา หมูกับคะน้า แล้วก็ผักชีที่เราต้องการเลยนะ ใส่แล้วก็ราดด้วยน้ำยำนะเท่านี้ก็จบครับ